เจ้าคุณเชืออาอ้วืมอนี้สิพากันมาดำหน้าเือยกำลังกินข้าวคือไปเพื่ออู้วิจกกามีนี่เนาะงหลานประกาศนี่น้องสาวน้องสาวถือท้ายลูกท้ายลูกสิไปดำหน้าแล้วตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่ามือนี้สิเฮ็ดอีหยังแนถ่ายหน้ามั้ง ะเกี่ยวไปเกี่ยวเลยเือเอาไปเทียงง้างตไม่ขอขอเไมเลยะปเพื่อพี่อมองกาขอขาอยากได้บอกูบอกก็ขออมมึงก็ไม่ขอเออ นุงซื้อบ่บ่ว่าบ่อฝนกาน่พออหนูตองกันนูซื่อเอามาเลี้ยนออนไล่กับว่าไปตัวนสองพัานหนึ่งไปเยอะแยะรูปบักอันยัเม็ดเป็นาผ่านแ่กวาตินะพรมันปึงแต่ละคนคนว่าบักจิก่ะบ่ประหยัดนี่การประหยัดบัดบอกิึบ้านละเรื่อยบมาแล้วมาแล้วมันเห็นมีสมาชีกหลาย เชิงป่าเชิงน่องเชิงหลานสาวมาลกกระ่นที่น,นี่นี่ะคะนี่คือหลานสาวสุชิระเออที่เบลบอกนั่นเนี่ยที่เอหันหน้ามาสิสวัสดีค่ะยังรถเตียวสักผูเด,ด้อ สิลูกอยู่แต่ว่าก็ดำหนักมากายลูกค่ะนะแกต้องก็ต้องให้เบิ้งก่อนว่ามาเฮ็ดอีหลีลงมาแล้วเนี่ยโอเค,อเ,คเดี๋ยวสิเหตสิเอาสิท้ายตอนตอนตอนดำแล้วกันลูกนะคะ ต่อใจหวังเจออยากเจอแต่คงไม่เจะ